สวัสดีค่ะปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมารีวิวน้องปลาให้ทุกคนดูนะคะมีคนบอกว่าน้องปลายังอยู่หรือเปล่านะวันนี้เราจะมาล้างตู้ปลาให้ทุกคนดูด้วยค่ะแล้วก็จะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นใหม่ให้น้องทั้งหมดเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะขุ่นคลักมากๆเลยถ้ายังไงเราไปเริ่มล้างตู้ปลากันเลยค่ะไปกันเลย
นี่ค่ะทุกคนฟองน้ำของป้าพาหมดเนาะตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปร้านปลากันแล้วก็พาไปดูปลาด้วยค่ะแล้วก็จะมาตอบคำถามที่แฟนเพจถามมาในแฟนเพจ Facebook เนาะว่าสามารถจะหัววุ้นขึ้นมาได้หรือเปล่าหรืออะไรเดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะทุกคนแล้วถึงร้านกันแล้วจะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยร้านเขาปิดเพราะว่าพี่เขาไปเอาของเนาะป้าพาก็เลยไม่ได้แวะเข้ามานะคะนี่มีที่วัดไข้ด้วยก็จะมาดูกันเลยนะ วันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้ปลาคาร์ฟ ใช่ปลาคาร์ฟตัวละ70ค่ะทุกคนดู สวยอ่ะอยากเลี้ยงมากๆเลยนะคะอยากเลี้ยงสีขาวกับสีทองค่ะนี่สีทอง สวยเนาะ นี่ โฮเมดคราฟคาร์ฟเล็ก ปลาคาร์ฟเล็ก นี่ปลาอะไรอ่ะ สวยจัง แบ็คโคฮอกคอกกิ้ง <laughs> อ่านผิดก็ขออภัยนะคะ นั่นอะไรนั่นน่ะ นั่นอะไรน่ะนั่นอะไร กิ้งกาเลยฮึ ซาราแมนเดอร์ทองส้ม ไม่ นี่ปลาฉลามฉลามหางไหมทุกคนว้าว ฉลาม อันนี้ปลาแรด อันนี้ปลาฮอกก้าเล็ก ฮอกก้าฮอกฮอกออกออกก้า ชะโดมีชะโดด้วยเหรอชะโดไม่มีแล้ว ปลาหมอสี ปลาหมอสี นี่ทดา อย่างที่บอกเนาะมีน้องคนนึงถามมานะคะว่าเขาจะมีหัววุ้นไหมจริงๆแล้วน้องอันฟี่อ่ะเป็นคนที่หัวลีบมากค่ะจะเอารูปตอนที่มาใหม่ๆให้ดูเนาะคือเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะไม่ขึ้นหัวเลยแล้วปัจจุบันคือตัวใหญ่มากแปลกมากแต่เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเป็นตัวเมียเนาะตัวผู้บางครั้งก็จะโดนสตาร์ฟอยู่อย่างนั้นค่ะแต่ว่าตอนที่เราเอาอันฟ้ามาอันฟ้าเขาจะเล่นเนี่ยเขาจะเล่น อันฟี่เขาไม่เล่นนะเขาเฉยๆแล้วเขาก็เฉยอย่างนั้นมาตลอดอุปนิสัยยังไงก็คืออย่างนั้นเลยค่ะทุกคนเป็นแบบนั้นเลยเนาะ โอเค นี่ ว้ายอันนี้ปลาคาร์ฟ ตัว30ตัวเล็กลงมาค่ะ เลี้ยงไปเดี๋ยวก็โตนะทุกคน อุ้ยปู อยากได้ปูจัง นั่น กุ้งไม่ใช่ปูกุ้งอยากได้กุ้งจัง อยากได้กุ้ง ดูนะคะปลาเยอะเลยปลาทองหัววุ้น วันนี้ปาพาจะเอาปลาสอดไปด้วยนะคะ สอด5 บาท ปลาสอดนะ นี่ที่บ้านเหลือแต่ตัวแบบ ตัวลายแบบไม่สวยอะ <laughs> แปลกมากเลยอะ คือตัวไม่สวยแข็งแรงอะอยู่ทนอะไรเงี้ย กุ้ง50 บาทเองอะทุกคน คืออยากเลี้ยงอะ เอาไปเลี้ยงได้ไหมอะ ตู้ว่างเยอะแยะเลยนะ <laughs> ไม่เอาค่ะตอนนี้ไม่พร้อมค่ะไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมใดๆก็คือใดๆนะคะ ปลาหางนกยุง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาปลาสอดหรือปลาหางนกยุงปลาอันนี้นะเคยเอาไปแล้วอะตายหมดเลยอะ มันอยู่ไม่ทนอะทุกคนแต่เมื่อกี้ที่มองดูคือคิดว่าไม่ใช่นึกว่าเป็นเด็กฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยจริงอ่ะ <laughs> เด็กฝึกงานนี่นะคะเราได้ปลาไปค่ะวันนี้ ปลาสอดเขาก็มีนะทุกคนไม่ใช่ <laughs> ปลากัด นี่ปลากัดส่วนมากคนเล่นปลากัดเขาจะมากันที่ร้านนี้นะ เพราะว่าเขาจะมีแบบสายพันธุ์อะไรที่เขาเล่นกันนะแต่ว่าปาพาไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ดูนะตู้ก็เหลือเยอะแยะ สวยเนาะเวลามองอย่างเงี้ย สวยจัง ใสๆสวยๆใครเล่นปลากัดมั่งคอมเมนต์ด่วนนะนี่เขามีนกด้วยนะนี่เจ้านกตัวแพง เจ้านกแพง ว่ายังไงล่ะ เจ้าปลาป้าพา ฉันคือนกแพงแหละ เขาบอกว่าห้ามเปิดได้ยินไหมเนี่ยห้ามเปิด มีเต่าด้วยนะ3,000ค่ะนี่เต่าก็อยากเลี้ยงค่ะ โอ้ยต้องมีอย่างนี้ให้เขาเนาะกรงๆแบบนี้หายได้อะนกอะหายได้จริงๆนะอ๋อเรามาซื้อฟองน้ำลืมเลย <laughs> มาทุกคนป้าพาจะพามาแอบดูปลาของบ้านป้าพานะคือตัวดำนะเก็ตเดี๋ยวยังไม่ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเอาอาหารล่อนิดนึง จะขึ้นมาแบบน่าเกลียดมากอะทุกคนจริงๆเขารู้ว่ามันไม่ใช่เวลาอาหารนี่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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนอะ อ้าวไม่มาล่ะมาสิ ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ ไปไหนกันหมดแล้วตัวสีดำอะทุกคนดำแบบดำปี้ดำปอดอะ จนเราจะต้องแบบไม่รู้ว่าเลี้ยงบัวเนี่ยมันต้องมีอันนี้ด้วยเนาะเนี่ย มันเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะเนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนแล้วก็ต้องคอยหยิบออกหยิบออกอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนั่นไงนั่นไงนั่นไง <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้ มองไม่ชัดอะแดดส่องใช่ไหม นั่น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  คือเราเนี่ยต้องเอาออกอย่างเงี้ยเลยอะดูดิ ทีแบบบัวมันก็เน่าอย่างเงี้ยเสีย แล้วทีนี้มันก็จะขุ่นปะ มองไม่เห็นตัวปลาแล้ว น้ำขุ่น จะให้ดูตัวปลาสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวต้องรอน้ำนิ่งแล้วเดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อยให้ดู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเขาบอกว่าให้เอาปลาวางไว้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยว เอาปลามาก่อน เอาปลามาวางไว้ให้อุณหภูมิเขาเท่าๆกันค่ะ ในบ่อนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปล่อยกันค่ะ เอาฟองน้ำไปใส่ก่อน
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาปลาลงกันเลยว่ายบุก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 ให้เขาออกไปค่ะ ออกไปเลยค่ะ เปิดปากนิดนึง ว่ายออกไปเลยค่ะ เอากลัว เอาปลาไม่ยอมว่ายออก เอาว่ายสิลูก ว่ายออกมาว่ายออกมานั่นแหละนั่นแหละออกมาเลย ออกมาเลย ออกมาเลยลูก ออกมา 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 ออกไปแล้ว เห็นไหมสองตัวเอาสีขาวออกไปลูก สีขาวออกไป โอ้เก่ง นี่สีขาวไปแล้ว เก่งอ่ะสีแดงออกมาอีก สีแดงออกมาอีกลูก โอ้เก่งไปโอ้เก่ง นี่ปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลยค่ะทุกคนดูสิ บุ๋ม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  นี่ดอกบัวสีขาวนะคะ กับปลาค่ะ ปลา สวย เดี๋ยวเราให้อาหารเขาเลยนะคะ ดูสิเขาจะกินไหม นี่อาหาร รอยหน้ารอยตากันเต็มเลย ให้เลยนี่ จุ๊บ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  โรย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 อุ้ยกินด้วย อู้ปลาเต็มเลย ทุกคนสีสวยเนาะ ปกติมีแต่สีดำนู่นอะสีดำลายๆอย่างนั้นอะอันนี้คือมีสีขาวสีนี้แล้วสวยขึ้นอะ โอ้ยดูดิอันนั้นเห็นไหมแม้มีแต่ดำๆอย่างนั้นอะดำลายจุดๆแบบสีแบบหม่นๆอะเหลือแค่นั้นที่แข็งแรงนะ ตัวนั้นจะตายหรือเปล่าทำไมตัวนั้นไปแอบอยู่ตรงนั้น นั่นน่ะตัวสีแดงนั่นน่ะ ฮะลูกเป็นยังไง ขึ้นมากินอาหารกับเขาเร็วข้าว สวยดีอะ แต่เขาบอกว่าไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้นะต้องสีแบบ สีส้มกับสีส้มค่ะ ถ้าเป็นสีขาวคือคนละสายพันธุ์ค่ะ เขาก็จะออกลูกออกมาได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ สีขาวนั่นนะคะ ดูสิ อ้วนอ้วนคลอดลูกให้แม่นะอุ้ยหางสีฟ้าเพิ่งเห็นตัวนั้นหางสีฟ้าทุกคนสวยอะ่ะไปเราไปดูน้องตัวใหญ่กันดีกว่าค่ะ เป็นไงกันบ้าง
ที่เราได้มาวันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นฟองน้ำอย่างดีค่ะ นี่สามารถที่จะถอดออกมาซักล้างได้ป้าพาเอาตัวนี้แทนก่อนเมื่อวาน ก็คือฟองน้ำล้างจานนั่นเองไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ไม่ดำเท่าไหร่นะ วางก่อน เอาอันนี้มาตัดก่อนค่ะมาตัด นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่ตัดกันเท่ากันเดะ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 เลยนะคะให้ดูหน้าน้องก่อนเราก็จะยัดฟองน้ำลงไปตรงนี้ค่ะยัดลงไป ให้พอดี นี่ค่ะยัดลงไปแบบนี้เขาจะกรองสิ่งสกปรกตรงนี้นะพอเขาเริ่มสกปรกมากๆเราก็จะเอาฟองน้ำเนี่ยไปซักล้างได้อีกทีหนึ่งนะคะมาดูกันค่ะสำหรับอัน ฟี่นะคะ อันฟี่นะคะตัวเขามาตอนแรกก็คือตัวเล็กนิดเดียวนะคะแล้วตอนนี้ก็คือตัวใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วค่ะตัวใหญ่แบบวิสบึ้มสุดๆไปเลยเอา และนี่คะอยู่ในกระมังนี่คือตัวอะไรคะเปรี้ยวเปรี้ยวนะสิแม่ค่ะ ไหนเปรี้ยวเปรี้ยวมาดูน้องสิฮะเปรี้ยวมาดูสิฮะดูปลาสิเปรี้ยวดูปลาสิ ฮะ <laughs> เปรี้ยวดูปลาสิ ปลานะคะนี่น้องยังอยู่ดีมีสุขนะคะกินอาหารเม็ดใหญ่วิสบึ้มค่ะใหญ่วิสบึ้มคนนี้อ้อนค่ะคนนี้อ้อนนะคะไม่อยากให้แม่สนใจคนอื่นนะคะ อาหารเม็ดเขานั่นนะคะใหญ่วิสบึ้มจริงๆใช่ไหมคะให้เข้ากับขนาดปากของเขาค่ะ <laughs> แกงลูกคือใหญ่มากทุกคนดู ใหญ่จริงจัง แล้วตัวนี้เขาให้เหมือนแทบจะให้ฟรีอะนึกออกไหมอันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะแย่งซีนทำไมคะฮะ แย่งซีนทำไมคะคนนี้แย่งซีนทำไมคะ น้องน้องเปรี้ยวเข้าไปอยู่ในตู้ปลาให้พี่ๆดูก่อนเร็ว พี่ๆเขาอยากเห็นแมวน้ำเร็วอยากเห็นแมวน้ำไปเร็วเข้าไป เข้าไปในนี้ น้องเปรี้ยวมา เข้ามาในนี้ เปรี้ยวค่ะ ทำแมวน้ำให้พี่เขาดูก่อนอ่ะเข้าไปเอ้ยทำแมวน้ำก่อนเห็นไหม น้องเปรี้ยวค่ะชอบทำแมวน้ำค่ะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแมวน้ำ <laughs> นี่ปลาอยู่ตรงนี้อันนี้แมวอยู่ตรงนี้ค่ะ แมวน้ำเมียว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  หนีไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปาภาด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอาน้องมาฝากอีกแน่นอนเนาะตัวนี้ก็แย่งซีนนะคะเป็นเรื่องธรรมดาปกติปกตินะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะถ้าไงคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นี่นะคะทุกคนเราจะให้อาหารเขากันค่ะแท้แน่แท้แน่แท้แน่อยากกินอยากกินอยากกินเอาให้ไปแล้วกินเลยกินไหม กินไหมคะคนสวยแม่ให้ไปแล้วอยู่ข้างบนนี่ไง ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว มาเร็ว เอาคือว่าเห็นขึ้นไปซิให้แล้วนะนะ อ่ะกินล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 ะ เคี้ยวงบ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 